เลขาปปชเผย กรณีโรงพยาบาลตำรวจไม่ส่งเวชระเบียนการรักษาของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรถือว่ามีความผิดต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ นายสาโรจน์พึงรำพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช
คือในในรายละเอียดเท่าที่
กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีการสอบสวนการพักรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชั้นสิบสี่
เขามีการสอบ ไม่ไม่ไม่ ทราบ ลงในรายละเอียด
ของโรงพยาบาลตำรวจ
อะไรอะไรอย่างไร
โดยระบุว่าปปชได้ไต่สวนและรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
เพียงแต่ว่า ของ นี้เนี่ย ท่านให้ข้อมูลทางสื่อ
พร้อมทั้งเชิญพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ได้รับทราบจากสื่อแล้วก็
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยมาให้ข้อเท็จจริงแล้ว
ตามกระบวนการขั้นตอนซึ่งในฐานะเลขาธิการ
ส่วนการขอเอกสารเวชระเบียนจากโรงพยาบาลตำรวจ
การขั้นตอนเนื้อหา
ซึ่งเจ้าหน้าที่เคยขอไปในชั้นตรวจสอบแต่ยังไม่ได้มานั้น
ว่าในรายละเอียดจริงเนี่ยเราเรา
ในชั้นไต่สวนได้ขอไปอีกครั้งหากโรงพยาบาลตำรวจไม่ส่งหรือดำเนินการก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
รู้ได้ เชิญคุณทักษิณมาให้ถ้อยคำหรือไม่อันนี้ก็ไม่ไม่ ไม่จำเป็นเสมอไป นะครับเพราะว่า คือถ้าเกิดว่ามันมีพยานหลักฐานอื่นที่มันชัดเจนอยู่นะครับหรือ มันไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลยนะครับที่จะไปดำเนินการต่อไปนะก็มันก็ไม่มีเหตุไปเชิญแต่แต่อันนี้คุณผมพูดในหลักการนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคณะไต่สวนครับ เท่าที่ทราบก็คือตอนนี้เราเคยขอไปในชั้นตรวจสอบ ยังไม่ได้มาแต่ว่าก็ได้มีการดำเนินการขอในชั้นไต่สวนซึ่งในชั้นไต่สวนเนี่ยคำการ ผู้ทำหน้าที่ไต่สวนนะจะมีอำนาจตามกฎหมายนะครับแต่ว่าได้มาหรือไม่เนี่ยหรือได้มาหรือยังเนี่ยอันนี้อันนี้ผมผมยังไม่ทราบ คือคือตอนนี้ในชั้นไต่สวนก็ใช้อำนาจตามกฎหมายอยู่แล้วฮะแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ส่งหรือว่า ไม่ดำเนินการ ก็อาจจะต้อง ดำเนินการตามกฎหมายใน ในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับอันนี้เป็นแนวทาง